สภาพไม้ครับ บ่ได้มานี่เกือบสองเดือนแล้วครับ น้ำกำลังขึ้นมา ท่วมปลาแหน่คือเก่าแล้วครับ ปลาก็กำลังหาว เดี๋ยวว่าสิเห็นตัวบ่บ่นี่ <laughs> เห็นแต่ปลากระสูบลอยไปลอยมาครับ ใส่ไงบ่มีบ่มื้อนี้ ไม่มีของใหญ่บ่ครับ ไปครับติดตามกันครับว่าสิมีของใหญ่เข้ามาบ่มื้อนี้ ไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง สไลด์เลยบาทที่นี่ ติดงอน ติดงอนไปแล้วครับมีแห้งไปอีก อย่างดอกนี้สวยงาม ยังดึงอยู่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้โอ้มันยังแรงอยู่ ไปเสย ไปไปเสย โอ้มันไม่ยอมอ่ะ มันไม่ยอมมันไม่ยอมครับ โอ้ เอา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 ยังไม่ยอมอยู่ครับพี่น้องเลย <laughs> จอบตั้งโดนครับ โอ้ยังแหงอยู่ครับ โอ้พันอยู่รวมพุ่นนะ บุ้มเลย จะดู ไอ้ลายไอ้ลาย ขึ้นเต็มเต็ม ใส่เต็มเต็ม เกียบบ่ถึก โอ้ไผ่บุ่มบุ่มพันปลาเนี่ยแล้วครับพี่น้องเอ้ยบาทนี้ได้บ่เนาะ ขึ้นเนียนแท้เนาะบาทที่นี่ เฮ้ยหกจัดมองนี่ก็ได้ บ่มีหมองว่าง ยังดีนอยู่ครับยังดีนอยู่ โอ้ ยังดิ้นอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าปลาเนี่ยนี่ติดมาประมาณ ห้าร้อยโลเลยเนี่ย ปลาตัวละโลกว่า ดึงจะกงไม่เอ็น <laughs> โอ้ย มาแล้วครับผม เข้าฟังมาแล้ว สมัยเก่าที่เคยยิงครับผม หมายหมานเขาครับ ช่วงนี้น้ำมันกำลังขึ้น หลังจากน้ำมันขึ้นมาหลายเดือนแล้ว <laughs> ประมาณสองเดือนครับ บักไล่ใส่โล กำลังมึนซ้ำนี่ ลอยขึ้นลอยลง ออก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 แล้ว โอ้สงสัยจะไปจับตัวมันที่ข้างล่างมันได้กับบาทเห็นดึงกันนั้นคือสิบุได้ดอกบาท เพราะว่ามันค่า โอ้ย ค่าพุ่มไม้ที่ตัดไว้นี่แหละครับ ลงไปพอกันทั้งล่างมาแล้วครับบาดทีนี้ ก็ว่ามันโดนเต็มๆแล้วครับบาดนี้ จิบยางห้ามเลยตัวนี้ จิบสามเทียสี่เทียครับฉันได้ยิง ตอนแรกมันอยู่นอกๆคุณนะ มันย่อมเขามาฟัง เริ่มขยับเข้ามาเรื่อยๆ โอ้ ตามมาสองวันแล้วครับไอ้นี่ ขาวๆคือแม่คอกแต่ว่าบ่แม่นคอก โตกว่า ขึ้นอยู่ไก่คือส่งไงแท้ ใส่โล่ครับ ถึงหมองเล่งอยู่ล่ะติดงอน เขาต้นข้อครับมองจอด ไหนครับเย็บปลา แล้วก็นั่งเมืองต่อครับเทียมมีตัวที่สอง ลุยครับ เบิดมันแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ได้แต้มเดียวขอรอครับ สงสัยต้องเปลี่ยนสีสองไหมแล้วว่าครับนี่ ต้องเป็น ผ่านปลาแต้มเดียวแล้วครับเนี่ยนี่ <laughs> บรรยากาศกับบ่หายไปไหนครับวันนี้เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่ครับ มืดมาอีกแล้วครับ สิได้กลับบ้านแล้วครับบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คือซีมีซ้ำนี้แล้วครับผมแต้มเดียวครับใส่โล่เครื่องครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะใส่ไงเนาะเขามาคือส่งบอกไงนึง ซัดให้เขาการข้อครับ อยู่ จังมังเลยครับ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ มีแต้มเดียวมาฝากครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ